กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
คุยกันครับพี่ เหรอ
เพื่อนเพื่อนเดิมพันแบบเมื่อกี้แต่ตีบูปืนหนึ่งรอบไหมเพื่อน
นั่นไง
หาทางรวยอ่ะ
เพื่อนมันเจ็บมาแล้วเจ็บมาเยอะแล้ว
โอ้ยเจ็บอะไร เพื่อนก็ได้จากผมไปตั้ง250,000เพื่อนจะอะไรอีก
มันติดหนี้ยับเลยครับ
โอ้ ติดหนี้ระดับเสียเลสติดหนี้ไอแทนใช่ไหมนี่ อ๋อธุรกิจ นั่นเธอเลขอะไรอ่ะ
ติด
นี่เคสเขามีความรักกันได้เลยเหรอ
ติดเขียงแล้ว
จักแล้ว ใหม่ผมนี่อยู่เคสนี่ไม่หญิงนี่แต่ต้องไม่ได้นะ
ใช่ครับใช่ครับยุคนี้มันเปลี่ยนไปครับเพื่อน
ได้เหรอ
ใช่ครับ
ไปพี่
ของของรำ
ติด แข่งไงพี่
มาเชไม่เล่นพี่ตี้เราเล่นปืนเลย
เซ็ตของหน่อย
ไอ้เหี้ยกูติดว่ะเฮ้ย
คนบ้าอะไรอยู่ในพุ่มไม้ใครจะไปรู้
มาเชไม่ต้องเล่นเล่นปืนเลยพี่ตี้
แน่นอน
ระดับเราอะ
ซื้อของหน่อยครับพี่กะทิ ของมาหมดอ่ะ
เซ็ตของที่เฮียวเลย
ใช่เหรอ
พี่เมฆอย่าสึงสิพี่
ฮัลโหล
พี่ตัง
พี่ชายใหญ่
มีใครไม่รู้มาเรียกชื่ออะไรแพ้ๆหน้าสภาไม่รู้อ่ะ
เรียกว่าอะไรนะ
มีใครไม่รู้มาเรียกชื่อแพ้ๆหน้าสภา
พี่เมฆตีบูตี
แต่งตัวเหมือนลูกเราเลยใส่หมวกเหมือนกันเลย
มันไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วมันจะอยู่เลเวลล่างอยู่เลย
ติดสี่ที
ใช่เหรอ
พี่มาดู
ติดเหรอพี่เมฆติดเหรอ
พี่เมฆติด
แป๊บนึงดูพี่เมฆตีบูปืนก่อน
ปืน
โอ้ยลั่น
ดีแล้วพี่สี่ทีเอง
บุคติบุคติ
ครับผมครับผม
อ่ะ
เอาขึ้นเลยขึ้นเลยดีกว่า
ตกไม่เอาอ่ะตก
อะไรนะพี่
เอา เก็บเงินก่อน
เก็บเงินทำไมอ่ะพี่เมฆก็มีพี่เมฆก็ของแก๊ง
มึงจะให้ตีอะไรครับนี่มึงไหวไหม
มาเลยพี่ชาย
พี่ต้องกลัวตีพี่ต้องกลัวพี่ต้องกลัวล่ำพี่ต้องกลัวล่ำ
เลยพี่รับเลย
ฮะ
คนที่มีปืนใครมีเหรียญ
พี่เอกได้แล้วเหรอ
ของไหม
ทีห้าทีห้าที
พี่มีเหรียญสปริงอยู่
เหรียญสปริงพี่
จัดตีติดแล้วคนหนึ่งคนหนึ่งต้องเป็นพี่ตังกวยแล้วเปล่าพี่กวย
พี่มี46อะสปริง
หลังบ้านไม่มีปืนแบบพี่มันไม่ได้เว้ยพี่กวย
พี่เมฆติดแล้วเหรอ
ติดแล้ว
พี่เมฆ
ลั่นไหมครับ
ไป5 ทีปะ
แล้วแป๊บนึงนะมัน
พี่ตังกวยลองลั่นไหมพี่เผื่อติดพี่
เออพี่เหลืออีก5 ทีเลยนะ
ทำไมไม่ได้ยินเสียงไอ้ติ้งดิงติ้งดิง
เบอร์5 ที
ไม่ได้ยินคนเดียวเว้ยไม่ได้ยินคนเดียว
มีอยู่
บางครั้งมันก็ลำบาก
หาเรื่องให้กูเหนื่อย
ร่างชั้นบนอ่ะ
ยังไม่มีกินของตัวเองเลยไปกดร้านค้าเอาเนี่ยตอนเนี้ย
เรืออ้วนก็มีให้ขี่
มีซ้ำนี่แหละ
หาเรื่องให้เหนื่อย
ใครที่แบบตีไอ้อันเนี้ยพี่ถ่ายลงในกลุ่มเลยเดี๋ยวใครมีเท่าไหร่บ้าง
พ่อครับชิ้นส่วนปืนอ่ะ
ไอ้สปริงมันใช้กี่อันนะ50ป่ะ
ให้ขึ้นของพี่เมฆเสร็จก่อนก็ได้
สปริงใช่ไหมพี่มายังล่ะ
เอามาเราแป๊บนึงใกล้โพสเสร็จละอีก13 อัน
จะเป็นวันจูจีโก้
ชิ้นส่วนอื่นเราไม่มีเลยใช่ไหม
ชีวิตจะเป็นฮีโร่
ไม่มีไอ้นี่เลยใช่ไหม
ไม่มี
แต่วันนี้มันติดง่ายแปลกๆให้ประธานแอคโคมองเลออกมาดิวเทนนิ่ง
พี่ตั้งกลัวผมอยากเห็นแบบว่าทีเดียวติดอ่ะ
หายากเลย
ไปก็สุนค่ะ
เฮ้ยเกินไป
ไม่
ผมไม่เคย
ผมอยากเห็นแบบพี่ตีทีเดียวติดเลยอ่ะคน
มันเลยพี่ไปพี่ต้องลองพี่มันยังเหลืออีกหลายทีพี่
ถ้าพี่ติดใช่ไหมมันเหลือต้อง4 ทีให้ผมติดนะ
พี่ลองดูพี่เผื่อมันติดนะ
ถ้าสมมติพี่ตีทีนึงติดปุ๊บต่อไปผมตีปุ๊บติดอย่างนี้ขึ้นมาฮานะพี่นะ
ลองพี่เอาเลยพี่ไปเอาเก็บเอาของเลยพี่ไป
ไปเลย
พี่เอาของเลยพี่
เลย
ถามบอสก่อนบอสอนุมัติยัง
ก็อ้าวน่ะฮัลโหลลุงล่ำ
จะตีเหรอ
กลัวจะตีเนี่ยเขาถามว่าลุงอนุมัติไหม
อนุมัติอะไร
บ้าเลยนะจะติดขึ้นมา
บอสบอกตีเลย
เอาพี่เอาเลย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ดีวายจะเอาต่อตะกวยว่ะเฮ้ยพี่เอกว่าไง
เท่าไหร่อ่ะพี่กะทิ
เงินอันนี้เงินแก๊ง
มั่วทรงเนี่ย
ที่หนูอยู่ใช่ไหม
มั่วทรงตอนจังหวะเผลอเนี่ย
โอเค
จังหวะนัวบอสจังหวะนัว
หนู
จังหวะนัวเนี่ยกูตอบ
ไปแบบทีละ200ทีละ100
จังหวะงานนัวนี่หว่า
อดีตผบตรอย่างผมอะยิง
โตอยู่ไหนโตอยู่ไหนโต
ใครอยากตีใครอยากได้ก็ไปพูดเลยไอ้ส้มอะไรเงี้ยมันก็พูดแล้วยังอยากได้เลสอะไรเงี้ย
มาครับพี่ไม่ต้องเถียงกันครับพี่เดี๋ยวผมลั่นเองครับพี่มาครับพี่มา
ให้พี่ต้องกลัวก่อนก็ได้ผมรอได้ฮัลโหล
ใครอยากได้มันก็พูดอย่างนี้มามันก็มาพูด
ลั่นเอง
ผมเอง
ไม่เอก
ว่าไง
บูเอ้ยไวเบจากผมเป็นไงศักดิ์สิทธิ์ไหมล่ะ
มึงเรียกไม่เอกเลยเหรอ
ผมพี่ไม่เอก
เดี๋ยวพี่ไปค้าอันนี้ให้ก่อนไอ้ ของ
นี่มาเอาสปริงมาให้พี่เตี้ย
นะคะเนี่ย ใช่
เออเอาไปว่าใครจะตีก็ตีอ่ะไปบอกพี่เมฆอ่ะให้พี่เมฆเก็บให้จบ ไป
พี่ตั้งกลวยพี่ตั้งกลวยตีก่อน
คิว นี้ให้พี่ตังกวยพี่
ให้พี่ตั้งกลวยเลยผมให้พี่กลวยเลย อยู่มาตั้งนานแล้วพี่กลวยได้แล้วแหละ
เฮีย ทำไมมันยุจังวะ
อยู่แล้วอ่ะเฮียใครก็ได้หมด
ขอเพนเต็มสล็อตหน่อย กินเอาของตัวเองใช้ไป100 กว่าแล้ว
น้องเฮล
มีใครรับซัพไฟไหมขาย85,000ราคากูสนเลย
เฮลขอเพนหน่อยเฮล เออไม่ยากกดดันว่ะ
ไปเลยไม่เอาหรอ
ผมไม่กล้า กลัวเสียได้ของอ่ะ
ว่า
สรุปแล้วใครตีอ่ะ
อาทิตย์มาพี่ขอลั่นได้ไหม
เอาดิพี่เอาดิเอาดิไปขอ
ห้าที
เทนนี่ไปด้วยกัน
ของมึง
แป๊บนึงนะ
ใช้แค่ copper กับทอง
เนี่ย
แค่นั้นเหรอ
5 ทีติดกูโกนหัวแม่งเลยอาทิตย์หนึ่ง
อันนี้คือ อันนี้พี่ติดต่อใช่ไหม
หรือว่ารอของ
Yes sir
โกนหัวแม่งเลยอาทิตย์หนึ่ง เยอะกดดันว่ะ
โหล5 ทุ่มอย่าลืมอัดคลิป
ใจยังไม่ค่อยมา
แล้วเมื่อกี้แล้วใครไม่ส่งนะ5 ทุ่มกู ให้โต้ปรับเลยนะอันนี้พูดจริง
ใช้เงินแดงด้วยเหรอ
แล้วถ้าอันนี้ไม่ส่งอีกก็ปรับเป็น
ไม่ใช่เงินแดงไม่ใช่หรอ
สอง
เออไม่ใช้กิฟขึ้นเลยดิ
ถ้าแพ้นี่ถึงจะ
อะไรนี่พี่
ใช่ไหมบอสว่าเล่นยังไง
ใช่แต่
พี่มาเอกพี่ได้กิฟเงินแดงคืนหนูไหมหนูลืมว่ามันไม่ใช้เงินแดง
ใส่ตู้เลยไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะไอ้ดอมนะพี่เวลามีเรื่องมีอะไร
อ้าว skinhead OC เลย OC ขอ skinhead ได้ไหม
เงินผมนะ
เอาติดไว้นิดนึง
เอาทวงเฉย
เอากูซื้อไวเบมึง100,000
OC ขอ skinhead ได้ไหม
เก็บปูนใส่ตู้
อ่ะ300,000ก็ได้ผมขายพี่300,000ก็ได้ไปเบ
พี่กล้วย
เก็บแล้วเก็บแล้ว OC ขอ
เก็บอีกนะ
อันนี้ได้กี่ทีอ่ะพี่ที
5 ที
แต่ที่มันไม่ต้องใช้เงินแดงเลย
ใช่หนูลืม
ติดทีที่สองไปพี่ไม่ก็
พี่กล้วยผมขอพี่สักทีเดียวอ่ะขอทีเดียวติดอ่ะอีก4 ทีผมจะได้ล่ำ
ก็
นั่นไงเออวางงี้ละ
ดู
เออให้รุ่นใหญ่รุ่นโตเขาอันนี้กันก่อนพี่เอ้ย
ก็กูยิงปืนเป็นทำไม มึงวัดโอเซียกูไม่ปืนเนี่ย
ไปไปไปเล่นที่นู่นนะพี่
มีคนอื่นหรือเปล่า
รับเงินแดง
สกายคอย
มีใครขายเงินแดงไหม
เนี่ยแต่ไม่ดีเลยว่ะ แต่ไม่ดีเลยว่ะ
AED 6
ไม่มีปัญหาพี่ชาย คนที่รันอย่างพี่มันควรได้เว้ย
ตีตอนไหนรีวายนะเพราะว่ารีวาย
ถูก
ให้เครดิตมันอีกแล้วให้เครดิตควายอ่ะ
กูไม่ลดตัวทำไมอ่ะก็
มีอะไรอีกไหม
ขาดห้าเกาะ
น่าจะแค่นั้นนะ
แต่ไม่ดีเลยว่ะกะทิ
มันก็ไม่
เขาก็เป็นคนคิดเองนะ
เนี่ยใจไม่ค่อยดีเลยว่ะ
กดจีเดียวเลยนะกด
ลำพี่ลำเลยลำเลยพี่
auto ไปเลย
กูไหม
auto 5เลยเหรอ
พี่โดนกระทืบ
auto ไปเลย
แบบขอทีเดียวปึ้ง
ไอเชี่ยติดติดติดนี่ครับนี่พี่
ไอเชี่ยกูติด
auto 5ไม่ได้อ่ะปูนมันได้แค่2 ที
เอาพี่ก็ตีไปก่อน
เหมือนกันใช่ใช่มันต้องเป็น VP ที่
ของไม่พอ
เติมมั้ง
ปูนมันเอาใส่ตัวได้แค่100อ่ะบอสมันใช้ทีละ50
ไม่เอาไว้ในตู้เอาให้ใช้ในตู้
ใช่พี่เอาของไปไว้ในตู้ก่อน
กดบูปินแล้วก็
อ๋อใช้ของในตู้ได้
เนี่ยตีติดกันอยู่แล้วแหละ
ใจไม่ดีเลยว่า
ขาว
พี่หมูหนูมีเพน11เกาะ
คอตายว่ะ
อะไรเพื่อน
ไปกวน
เอางี้สมมติถ้าพี่ตัง
เอาเพื่อนอุ้มไปเนี่ยเพื่อน
อะไรเป็นอะไรเนี่ย
พี่วายสแกนเดี๋ยวให้ตีต่อเลย
โอ้โหถ้ากูตีติดมึงสแกน
กูเข้าไม่ถึงโต๊ะตอนนี้เอ๊ะกูเข้าไม่ถึงโต๊ะ
ไปพี่ล่ำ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 
ไอพี่บางครั้งมันก็ลำบากอ่ะแต่เดี๋ยวมันก็จะผ่าน
ไอเชียติดไอเชียติด
ต้องมีเสียงนี่อีกเสียงดิไอเชียติดเนี่ย
เออเย็ดเย็ด
เฮ้ยเงียบพี่เงียบเงียบก่อน
เดี๋ยวนะ
คนที่รันเงินเท่าไหร่วะต้องติดอยู่วะ
ขอเงิน30,000ได้ไหมใครมีเงินไหมใครมีเงิน
มี
ตกใจหมดไอ้เหี้ย
จะเก็บไว้ลงไปก่อนเดี๋ยวกัน
เงียบๆนะเงียบๆเราฟังเสียงพี่กวย
เฮ้ยหลบนี่กูเข้าไม่ถึงตัวพี่กวย
เราฟังเสียงความสำเร็จเราฟังเสียงความสำเร็จ
เฮ้ยกูเข้าไม่ถึงตัวพี่กวย
อะไรพี่
พี่กวยออกมานี่หน่อย
ตัวเหม็นนี่
เลขมันไม่ถึงเลขมันไม่ถึงเลขมันไม่ถึง
ตัวเหม็นใครพูด
พี่เหี้ยเคนแม่งพูดโคตรแรง
เอา30,000
พี่มาเนี่ยพี่ออกมานี่พี่ออกมานี่ให้ไป200,000อ่ะอย่าลืมมาคืนนะ
มาแล้ว
คือของจากผม
ยังครับยังครับยังครับ
อยู่แล้วเว้ยพี่
เฮ้ยเงียบเป็นไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่างเงี้ยพี่อย่างเงี้ยอุ้ย
พี่กวย
มองเลยพี่
บอกหน่อยพี่
ติดดีฮะ
ติด
พี่ตังติด
ใช่หรอ
ติด
ไอ้เหี้ยมาดิ
ของจากกูของจากกู
ดิสัตว์
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเงิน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 
กี่ทีอ่ะพี่กวย
5 ทีพอดีเลยทีสุดท้ายพอดีเลย
เหี้ย
เหี้ย
ทีสุดท้าย
yes
ไอ้เหี้ย
จะบอกว่านี้
ว้ายไหวเหี้ยมาดิ
เงิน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 
ติดสองอิ่มอิ่ม
เงินเงิน
ติดสองอิ่มอิ่ม
เงินเงินเงิน
เดี๋ยวเอาให้อีก30,000
กล้าบอก
เตรียมตัวพี่สปริงว่า
เตรียมตัวนะเตรียมตัวซ้ำนะ
เฮด
นิกกี้
กูรู้เมื่อกี้เฮด
มีกี่ก็บอกแล้วนี่
เองถามพี่ว่าอะไรนะ
ก็บอกแล้ว
อย่าพูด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 
พี่กวย
อย่าพูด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 
ว่า
20เลยเหรอ
อย่างนี้หลังบ้านก็ไม่ใช่เฮียแล้วเด็
เอ้ยอยู่หลังบ้านอยู่
ถามว่าฮานามิ
หลังบ้านที่ไว้ใจได้ไม่ใช่เฮียแล้วดิ
5 ทุ่มนะไปไหนกัน
เขาขาย25,000เอง
สวยเฮีย
ใช่เหรอ
มีปืน
กินเฮด
ตามแบบผมมีค่า
วันนั้น
โอ้ย
เห็นในรูปไม่
หายละ
แค่แป๊บนึงนะหนูก่อน
แต่รูปลบ story ไปแล้ว
เคนแฟน
ฮะอยู่เนี่ยน่ะ
เคน
ไอ้เหี้ย
เสียงดี
ก็เห็นอยู่ทุกวัน
ดีดีดีเสียงดีเสียงดี
เสียงดีเฉย
เอาหกของ
อย่างเช่น ซุกี้นะ
ไอ้เหี้ยถือปืนครั้งแรกเออมีปืนครั้งแรกในเกมเลย
พูดดีกว่าเดี๋ยวทะเลาะกัน
ฮันน่ารับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ